สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาจะพามาอัปเดตกับผักหวานป่า2ต้นสุดท้ายของปี 64 นะคะ คือเพาะใส่กระบะทรายไว้เอาไปปลูกแล้วมาดูเพิ่งมาดูก็เห็นอยู่2เมล็ดนะคะ ปรากฏว่ารากอย่างประมาณ 5 นิ้วแล้วนะคะเนี่ยประมาณ 5 นิ้วนะหญ้ารากของเขาเนี่ยย่าก็เลยนำมาปลูกใส่หลุมเก่านะคะ อันนี้คือต้นที่ปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภา64นะคะ พฤษภาคม 64 ก็ แห้งไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่ก็เหลือรากอยู่ที่เห็น ส่วนต้นนี้ก็เอามาปลูกในเดือนสิงหานี่เอง ต้นสิงหานะคะ มี2ต้นนะคะนี่ คือเมล็ดยังติดอยู่ยังไม่ได้แตกยอดเลย พอย่าเอามาปลูก พอปลูกลงไปก็เด็ดยอด ขอโทษค่ะ เด็ดเมล็ดเลยนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะเป็น2เมล็ดนะคะ พอเด็ดแล้วมันก็แล้งรัดเลยนะคะ แล้งเลยไม่มีน้ำ เพิ่งฝนมานะคะ เขาก็เลยแตกยอดใหม่ขึ้น ส่วนต้นนี้ก็แตกยอดขึ้นมาก็เหลือใบเดียวนะคะ ตรงนี้จะไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เนี่ย ก็เพิ่งจะมาดูวันนี้นะคะ เนี่ยก็ปรากฏว่า2เมล็ดนี้ก็แตกต้นขึ้นมานะคะ แต่ว่าต้นหนึ่งนี่ เหมือนจะไม่รอดนะคะ ถึงจะตายแต่ถ้าต้นตายแล้วรากยังอยู่เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้คือข้อดีที่เราเอาเมล็ดมาปลูกนะคะ เพราะว่ารากของเขาในอย่างลงดินแล้ว แล้วก็เกิดรากฝอยรากแขนงออกไปหาอาหารได้แล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ปลูกประมาณต้นพฤษภานะคะ เนี่ยก็ปลูกทิ้งไว้แล้วก็เด็ดเมล็ดไป ก็ฝนไม่มาไม่แตกยอดสักที ฝนมารอบเมื่อกี้นี้เขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่งยอดก็อวบดีนะคะ นี่เพราะว่าอยู่ที่ร่มนะคะ นี่ร่มแล้วก็มีปุ๋ยดินมีปุ๋ยด้วยนะคะ นี่ก็เลยทำให้ต้นเขาดูเจริญเติบโตได้ดี ถ้ามีน้ำหรือว่ามีฝนมาหรือว่าเรารดน้ำเนี่ยเขาจะโตได้เร็วกว่านี้มากนะคะ แต่ว่าย่าจะไม่รดน้ำเขาจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะคะ ก็คือรอน้ำฝนจะได้ฝึกเขาให้อยู่ตามธรรมชาติด้วยนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นของปี 63 นะคะ นี่คือปลูกไว้ในที่รกไม่ค่อยดูนะ ก็คือประมาณเดือนหรือเดือนกว่าๆถึงไปรดน้ำทีหนึ่งนะ เหมือนเขาจะตายถึงจะไปให้น้ำทีนะ เนี่ยต้นนี้นะ แล้วก็นี่อีกก็ต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นของปี 63 ก็เอามาให้ชมว่าที่เราปลูกเขาแบบธรรมชาติคือไม่ค่อยให้น้ำนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นหอมแบ่งที่ซื้อต้นมาจากตลาด แล้วก็ทิ้งให้มันแห้ง ก็เอาหัวมาปลูก ปลูกได้สักประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ เนี่ยย่าก็เอามาให้ชมเล่นๆกันนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่านะคะสำหรับวันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ